เฮาให้โชคสวัสดีที่สุขสุขคนกับผม มาแล้วพี่น้อง เซียนเทพงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปด ก็ให้เบิ่งย้อนหลังสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งย้อนหลังสองงวดสิบหกพฤษภานี่เพิ่นให้วิ่งบนล่างให้เก้ากับเขาเด้อพี่น้องนี่ เลขมันออกศูนย์เก้าเข้าเก้าเด้อพี่น้องเลขล่างมันออกกัน แปดเจ็ดนี่ เลขวิ่งนี่เข้าเก้าเข้าตัวเน้นแต่จับคู่ว่าเข้า บาดนี้เลขดับบนล่างเพิ่นนี่ ล่างอยู่แต่บนบ่อยู่เนาะ บนมันแล่นขึ้นไปหาเก้าคนบาดนี้ บนบ่อยู่แต่ว่าล่างอยู่เลขดับเพิ่น บาดนี้สิบ บาดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นให้วิ่งสอง กับสามก็มานำกันพี่น้อง เลขมันออกสามห้าสองเห็นบ่ ถ้าเขาวิ่งนี่ได้เลยพี่น้องนี่เห็นบ่ สามก็ได้สองก็ได้ เห็นบ่เลขมันออกหาสองก็ได้ จับคู่เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักนะพี่น้องเข้า เข้าเด้พี่น้อง ส่วนเลขดับนี่ดับบนล่างสี่ก็ดับอยู่เด้เห็นบ่ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อดับอยู่เด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ปฏิว่าเลขออกแล้วมาเขียนเอาไปเบิ่ง คลิปย้อนหลังของเซียนเทพได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า พี่น้องมาเบิ่งกัน สิบหก หกแปด เซียนเทพวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเลย เพิ่นให้เป็นบนล่าง แล้วก็บ่ได้ปักหลักพร้อม สี่ สอง แต่ว่าสองมันขึ้นมาบนล่างแหละเนาะพี่น้อง มาหาสองมาสองศูนย์ มันเป็นหยัง เนาะพี่น้องมามาได้ก็มาอีก พี่น้องเห็นบ่ เลขศูนย์มันมาสามงวดแล้วเด้ มันมาศูนย์หก มาศูนย์เก้า มาสองศูนย์เห็นบ่มาได้เด้อพี่น้องเด้อ สองนี่มาได้เด้อ แต่ศูนย์ก็ยังมาสามงวดติดเลย งวดบ่บ่าบ่ขามเลยเห็นบ่ศูนย์ สามงวดติดติดเลย เพิ่นเน้นเน้นสี่เด้อพี่น้องเด้อ เส้นเทียบเพิ่นเน้นสี่เด้อ สายวิ่งสายแล่นเฮาก็ได้ สี่เจ็ด โอ้ยเลขสี่ก็ได้สี่เจ็ด สี่เก้า พี่น้องจะเริ่มเด้อ กลับตัวนำ พี่น้องเฮากลับตัวด้วย สองเจ็ด สองเก้า มักบ่พี่น้องมีตัวมักบ่ ตรงเลขในใจวะ อันนี้คือตัวร่องติดสองนี่ เพิ่นมาเพิ่นเน้นติดสี่นี่พี่น้องเฮากลับตัวนำเด้อ เอามักบ่ สี่เจ็ดสี่เก้าเก้าสี่สี่เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ดเนี่ย เลขบ่หลายคู่เด้เพิ่นให้มาเด้พี่น้อง ให้มาแค่สี่คู่หนึ่งบ่หลายเด้ถือว่าบ่หลาย มันมัก สี่เจ็ด สี่เก้าเก้าสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่เราก็หาลอตเตอรี่กันพี่น้อง นะพี่น้องสิบหกมิถุนายนนี่เซียนเทพ บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งสี่กับสองเพิ่นเน้นสี่เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วก็เข้าเด้ สี่เจ็ด สี่เก้า สองเจ็ดสองเก้าพี่น้องกลับตัวน้ำเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม <coughs> ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน ขอบุญขอบคุณเซียนเทพหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆสุขสุขคนที่เบิ่งคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคก็ได้พี่น้องเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม